แผนโดยทั่วไปมีอยู่ทั้งหมด สาม ระดับ มันตั้งทางนี้ก็แสดงว่าแผนนี้จะอยู่บนยอดสุด แผนนี้จะอยู่ในระดับล่างๆ ใช่ไหมครับ ดังนั้นคนดำเนินการของแผนนี้ก็จะเป็นผู้ปฏิบัติการ คนดำเนินการของแผนนี้ก็จะเป็นผู้จัดการ คนดำเนินการของแผนนี้ก็จะเป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับ อยู่ในหน้าหน้าหนึ่งแล้ว เปิดต่อไปเรื่อยๆ สองร้อย ต้นๆนะครับ แผน strategic คือแผนกลยุทธ์นะครับ แผนกลยุทธ์ ซึ่งโดยปกติก็จะออกโดยผู้บริหารระดับสูงของบริษัทหรือองค์กร มันจะเป็นข้อความสั้นๆ ซึ่งบอกว่าเราจะเอาอย่างไง คล้ายๆโก เช่น ปีนี้เราจะลดต้นทุน หนึ่งร้อย ล้าน จบ นี่คือลักษณะของ strategic plan หลังจากนั้น tactical ครับ ผู้จัดการแผนกต่างๆ สมมุติผมอยู่แผนกจัดซื้อ นะ ซี อี โอ สั่งมาแล้ว ปีนี้จะลดต้นทุนร้อยล้าน หน้าที่ตูทำอะไรดีวะ ก็ต้องวางแผนระดับยุทธวิธีออกมา ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อก็ต้องวางแผนทางยุทธวิธีออกมา อ่า ปีนี้เราจะลดต้นทุนของการจัดซื้อ supply ตัว เอ บี ซี ให้ลดลงสักประมาณ ยี่สิบ ล้าน เป็นการสนับสนุนนโยบายขององค์กรลักษณะนี้ สังเกตครับ เราจะลดต้นทุนของการจัดซื้อ supply เอ บี ซี ลง ยี่สิบ ล้านบาท นั่นหมายถึงว่าแผนในส่วนของ Tactical ก็จะต้องสอดคล้องกับแผนของ Strategic แต่เป็นส่วนย่อยและมีการแสดงกระบวนการที่มากขึ้น โอเคไหมครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องพอถึงวันทดสอบอาจจะต้องมีการเขียนคำประมาณนี้ของแผนออกมานะครับมาพอ Tactical เสร็จแล้วผู้จัดการบอกก็มาถึงแผนปฏิบัติงาน Operational Plan แผนปฏิบัติงานก็เป็นการดำเนินงานของพนักงานโดยทั่วๆไป ตัวผมเองสมมติเป็นพนักงานในองค์กรเป็น Officer ผมก็จะเป็นต้องมีแผนของตัวเองครับ ที่วันนี้จะต้องทำอะไร หนึ่ง สอง สาม ถ้าผู้จัดการผมบอกว่า เอ้ย ปีนี้แผนกเราฝ่ายจัดซื้อต้องลดต้นทุน Supply เอ บี ซี ลง ยี่สิบ ล้าน ผมเป็นพนักงานที่พอดีดู Supply A อยู่ครับ ดูวัตถุวัสดุ A อยู่ ผมทำไงดีครับ ใช่ครับ หรือผมอาจจะหา ซัพพลายเออร์ที่ผลิตวัสดุวัสดุ A เพิ่มขึ้นอีกสัก สี่ห้า เจ้าสิมาเปรียบเทียบราคาใหม่ดูคุณภาพใหม่ เพื่อว่าจะสามารถลดต้นทุนลงได้เพื่อตอบสนองแผนในระดับ Tactical ดังนั้นทวนอีกทีนะครับ แผนในระดับของปฏิบัติการก็คือพนักงานจะเป็นคนดำเนินการแผนประจำวันของตัวเอง เช่น นะเพื่อให้สอดคล้องกับแผน tactical ที่ผมบอกว่าแผน tactical บอกว่าเราจะลดต้นทุนของแผนกจัดซื้อจากการซื้อ supply A B C ลง ยี่สิบ ล้านใช่ไหม เผอิญผมเป็นพนักงานอยู่ในหน่วยงานจัดซื้อ และดูแล supply A แผนของผมก็คือจะหา supplier ของ supply A เพิ่มขึ้นอีกสัก สี่ห้า เจ้า เพื่อลองเทียบเคียงราคา เพื่อจะลดต้นทุนลงได้ ดังนั้นสังเกต sequence ของแผนครับ มันก็จะจากใหญ่เป็นภาพรวม กระจายออกเป็นภาพกว้างขึ้น แต่ scope เล็กลงนะครับ แล้วก็กระจายออกเป็นภาพกว้างขึ้น แต่ scope เล็กลงไปอีก ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ คือแผน ถัดมาฝั่งนี้นะอาจารย์เขียนสไลด์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในความเป็นจริงไม่ใช่การ planning อยู่ข้างบน controlling อยู่ข้างล่าง ไม่ใช่ แต่ planning กับ control จะทำไปพร้อมกันตลอดทั้ง สาม แผน เรื่องที่เล่าเมื่อสักครู่นี้คือโครงของการทำ planning แต่เมื่อ plan แล้วปฏิบัติแล้วก็จำเป็นที่จะต้องควบคุมแผนนั้น ในความหมายหมายถึงสมมุติฝ่ายจัดซื้อผมจะลดต้นทุน supply A B C ยี่สิบ ล้านผ่านไปปีหนึ่ง ผมเข้าควบคุมว่า เอ๊ะ ควบคุมก็คือการตรวจสอบนะครับ ว่าลดต้นทุนได้ ยี่สิบ ล้านจริงไหม ลักษณะแบบนี้ครับ คือการควบคุม โอเคไหมดังนั้นทั้ง planning และ control จะถูกทำไปตลอดทั้ง สาม แผน วัตถุประสงค์ของการทำแผน โดยเฉพาะแผนทางด้านโลจิสติก จะมีอยู่ สี่ ด้าน หนึ่ง เพื่อให้การบริการดี ซึ่งการบริการสอนไปแล้วในบทที่ สาม คำพวกนี้คือคำที่อยู่ในบทที่ สาม ไปหมดแล้ว นะครับ เช่นการวางแผนจะต้องให้การบริการนั้นประทับใจที่สุด เข้าถึงลูกค้ามากที่สุด พร้อมในการดำเนินงานมากที่สุด นั่นคือการบริการที่ดี ถัดมาแผนต้องคิดถึงต้นทุน การลดต้นทุน ต้นทุนของโลจิสติกมีอยู่ สาม อัน ขนส่ง จัดเก็บสินค้าคงคลัง และก็การจัดการ ดังที่เล่าไปแล้วเช่นกัน วัตถุประสงค์ที่ สาม ครับ เราวางแผนเพื่อสร้าง value added หรือสร้าง มูลค่าเพิ่มให้กับการดำเนินงาน ถูกไหมครับ มูลค่าเพิ่มสำหรับการดำเนินงาน จริงๆก็เป็นเรื่องที่เล่าไปแล้วเช่นกัน เช่น การบริการที่มีความเฉพาะเจาะจง มีความเชี่ยวชาญชำนาญเฉพาะ ก็ทำให้เกิด value added ได้ เหมือนที่เคยยกตัวอย่าง ดี เอช แอล ทำไมเราถึงยอมจ่ายตังค์แสนแพง ไปให้ ดี เอช แอล เพื่อขนส่งสินค้า เพราะเขามีความชำนาญเฉพาะจริงๆ ลักษณะแบบนี้ใช่ไหม ถัดมาอันสุดท้ายเป็นอันที่แปลกหน่อย อันนี้ไม่เคยพูดถึง นะอันนั้นพูดถึงมานิดนึงนะ อันที่หนึ่ง สอง สามได้พูดแล้ว วัตถุประสงค์ของการวางแผนอันที่สี่ เพื่อกำหนดราคาและบริหารสินทรัพย์ จริงๆแล้วเรื่องของ โลจิสติก ฟังก์ชันของโลจิสติกต่างๆ การกระจายสินค้าก็ด้วยนะครับ เราทำเพื่อ เมื่อสักครู่เพื่อบริหารต้นทุนให้เหมาะกับระดับการบริการ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วการบริหารสินทรัพย์ของเราถือเป็นเรื่องที่สำคัญ สินทรัพย์ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ สินทรัพย์ประกอบไปด้วย หนึ่งคือ <laughs> อันนั้นตามหน้าบัญชีเลยนะ หนึ่งสังหาริมทรัพย์ สองอสังหาริมทรัพย์ สองประเภท สังหาคือสินทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้ รถยนต์จัดเป็นงั้นไหม ยานพาหนะจัดเป็นงั้นไหม เป็น ใช่ไหมครับ อสังหาริมทรัพย์เช่นคลังสินค้าจัดเป็นอสังหาไหม เป็น เพราะมันขยับเขยื้อนไม่ได้ใช่ปะเอาแค่การบริหารสินทรัพย์ง่ายๆจากชื่อกลางๆสองอย่างนี้ครับ สินทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้กับสินทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้ครับ ทำไมคุณถึงตัดสินใจ ใช้ outsource มีบางคนไลน์มาถามอาจารย์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาบอก เอ๊ะในรายงานอาจารย์น่ะมี Service Provider อยู่ที่คำสุดท้าย นั่นแปลว่าหนูสามารถ outsource จ้างคนที่เป็น Service Provider ขนของให้ได้ใช่ไหม นะผมก็ตอบไปนู่นนี่ได้เลยนู่นนี่นะ เพื่อทำนู่นทำนี่ ดังนั้นการที่คุณเลือกที่จะไม่ซื้อยานพาหนะเองครับ เหมือนในรายงาน คุณไป outsource ให้เขาทำ เรียกการบริหารสินทรัพย์ไหม เปลี่ยนจากการจ่ายเงินซื้อสังหาริมทรัพย์ประเภทหนึ่งคือยานพาหนะ เปลี่ยนมาจ่ายเป็นเงินสดที่เป็นสังหาริมทรัพย์อีกอย่างหนึ่งแทน ใช่ มันก็ใช่ มันคือการเลือกบริหารสินทรัพย์เหมือนกัน หรือคลังสินค้าครับนะมีบางคนไลน์มาถามเช่นกันบอก คลังสินค้าที่เป็นจุดพักสองจุดที่อาจารย์ให้มี ถ้าต้องมีคลังสินค้าเพิ่มอีกที่เป็นจุดพักตรงกลางอาจารย์ต้องให้ซื้อไหมผมก็ตอบไปอ้าวไม่ต้องซื้อ เช่าก็ได้ปั๊มก็ได้อะไรก็แล้วแต่จริงไหมแวะปั๊มจอดพักก็ได้ลักษณะแบบนี้ไหมดังนั้นลักษณะที่คุณเลือกว่าจะมีคลังที่ซื้อขึ้นมา หรือจะไปจอดพักตามสถานที่ที่เขาจอดพักรถขนส่งได้ ถือเป็นการบริหารสินทรัพย์ไหมเป็นใช่ปะเปลี่ยนจากการลงทุนเอาเงินสดซื้ออสังหาริมทรัพย์ กลายเป็นเอาเงินสดไปจ่ายค่าทำสัญญากับคลังสินค้าที่ให้เช่า หรือสถานที่ให้พักสินค้าแทน เปลี่ยนจากการจ่ายเป็นอสังหาเป็นสังหาแทน ถือว่าเป็นการบริหารสินทรัพย์เช่นกัน ดังนั้นเป้าหมายของแผนที่สำคัญครับ พูดโดยรวมครับ คือเรื่องเงิน หากเราบริหารเงินไม่ดีก็แน่นอน แผนนั้นจะดีแค่ไหนก็พังครับ ดังนั้นเรื่องการจัดการเงินเป็นสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นการบริหารสินทรัพย์ที่มีอยู่ในมือเป็นการบริหารเรื่องเงินเป็นหลักนะครับ อ่า ตามนี้นะ ดังนั้นวัตถุประสงค์ของแผนมีอยู่สี่ข้อ ทีนี้ครับ ได้ภาพรวมของแผนเบื้องต้นไปแล้ว ทุกคนถือเป็นผู้บริหารแล้วนะตอนนี้ หากเราเป็น ลุงตู่ครับลุงตู่ตู่อาจจะไม่ค่อยอินเท่าไหร่เราเป็นท่านผู้ว่าพะเยาดีกว่าตอนนี้ท่านไปเป็นผู้ว่าพะเยาแล้วนะ ผู้บัญชาการเหตุการณ์นะ ที่เป็นผู้ว่าเชียงรายก่อนนะแต่ตอนนี้ไปเป็นผู้ว่าพะเยาได้ติดตามข่าวถ้ำบ้างไหมเนี่ย ไม่เลย <laughs> นะถ้าเราเป็นผู้นำขององค์กรครับคุณต้องคิด strategic plan คุณต้องคิดแผนกลยุทธ์การที่คุณจะคิดแผนกลยุทธ์ได้เหมือนที่ผมยกตัวอย่างในหน้าเมื่อสักครู่นี้ปีนี้เราจะลดต้นทุนการจัดซื้อลงร้อยล้านการที่จะบอกแบบนี้ครับนั่นแปลว่าคุณต้องรู้สถานการณ์รอบด้านของสถานการณ์ที่คุณกำลังจะลงทุนหรือจะดำเนินการอยู่ครับดังนั้นมีการศึกษาสองเรื่องที่ต้องศึกษาหนึ่งคือ สภาพแวดล้อมภายนอกสองคือ SWOT สภาพแวดล้อมภายนอกย่อด้วยตัวภาษาอังกฤษสี่ตัวครับมาจากคำสี่คำนี้คือ PEST P E S T ส่วนคำนี้น่าจะคุ้นเพราะหลายวิชาต้องใช้ครับ นะเรียกว่า SWOT SWOT ก็มาจากภาษาอังกฤษสี่ตัวเหมือนกันอ่า ท่านผู้บริหารของประเทศครับปัจจุบันนี้ประเทศของเรา มีการเมืองเป็นยังไงฮะ ดีไหม ดีนะ สวมวิญญาณเป็นลุงตู่ชั่วคราวเมื่อกี้มีเพื่อนตอบดีครับดียังไงครับการเมืองบ้านเราไหนวิเคราะห์ให้กันฟังนี้ อะไรนะ รวมอำนาจเออดีมากแล้วไงอีกครับ จัดการเบ็ดเสร็จมีความเด็ดขาดนะอยากจะสั่งอะไรปุ๊บมสี่สี่ปุ๊บได้เรื่องเลยนะ อ่า ดังนั้น politics เราเป็นอย่างนั้นครับ แต่ทีนี้วิเคราะห์ต่อไปอีกนิดนึง อ่าเพื่อนวิเคราะห์ไว้ได้ดีแล้วการมีสภาพแบบนั้นครับโออยู่แก๊งเดียวกันเลยอ่างั้นปรึกษากันได้ครับ ลุงตู่คนที่สอง หลังจากที่เพื่อนบอกครับว่าการที่การเมืองบ้านเราเป็นอย่างนั้นครับทำให้ทั่วโลกมองเราดีด้วยไหม ไม่กล้าตอบตอบอย่างเกรงใจเบาๆเล็กน้อย อ่าโอเคเป็นการเป็นอันรู้กันนะดังนั้นการวิเคราะห์ทางด้านการเมืองนี่เป็นทักษะของคนในประเทศโดยทั่วๆไปใช่ป่ะ คุณว่าคนเกาหลีเหนือรู้สึกไงตอนนี้ <laughs> เออใช่ไหมถ้าถ้า คิมจองอึนเขายอมเปลี่ยนแต่ไม่แน่หรอกอาจจะไม่เปลี่ยนก็ได้ คุณว่าคนในอเมริกาตอนนี้รู้สึกไงกับทรัมป์ลองนึกดูนะถ้าเราเป็นคนในประเทศไทยก็ตามเราต้องรู้ว่า politics ของประเทศเราเป็นยังไงจริงนะจริงนะอ่ะเรื่องที่สองครับแสดงว่าทุกคนมีทักษะแล้วในการที่จะวางแผน strategic ได้ economic ครับสภาพเศรษฐกิจครับบ้านเราในช่วงห้าปีที่ผ่านมาจะดูชี้นำไปไหมว่าเป็นเพราะใครนะเริ่มเลยนะเมื่อคืนดูเบลเยียมฝรั่งเศสแล้ว เพลินเพลิดเพลินกับการจิบไปด้วยหรือเปล่า อ่าลองดูสิครับเศรษฐกิจในบ้านเราครับประมาณห้าปีหลังนี้เป็นไงดีไหม ไม่ดีเพราะ ไม่ดีเพราะอะไร ขายของอ่าเศรษฐกิจทบใช่เศรษฐกิจซบเซาก็คือไม่ดี เป็นเพราะอะไรครับ ส่งออกได้น้อยลง ท่องเที่ยวหดตัว เกิดเหตุการณ์ภัยธรรมชาติ การสนับสนุนของรัฐบาลไม่มีผล ต่างๆเหล่านี้ไหม อ่า ต่างๆเหล่านี้นะ ดังนั้นแสดงว่าถ้าเราติดตามข่าวไปเรื่อยๆ อ่า พวกนี้มันจะซึมซับอยู่แล้วใช่ไหมตามการรับรู้ของเราจากภาพข่าว โอ้เศรษฐกิจบ้านเราหดตัวมีธุรกิจแค่บางอย่างเท่านั้นที่ดี เช่นธุรกิจที่ขายของที่เอาไว้ซ่อมจะดี เพราะคนไม่เปลี่ยนของใหม่ ที่เหลือถ้าเป็นธุรกิจที่ผลิตสินค้าออกมาเจ๊งกันละนาวละเนระนาดใช่ไหมครับ ธุรกิจที่อยู่รอดอีกอย่างคือวัตถุดิบต้นน้ำนะวัตถุดิบที่เป็นต้นกระบวนการที่เอามาผลิตเป็นสินค้าต่อพวกนั้นยังพออยู่รอด แต่พอผลิตเป็น finish product ปุ๊บเจ๊ง ลักษณะแบบนี้นะครับ นั่นคือสภาพ economics ในบ้านเรา แต่บ้านเราถือว่าดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับ ในเรื่องของความรัดกุมทางด้านเศรษฐกิจ ถ้าพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจคงต้องเท้านิดนึง นะเป็นบทเรียนสำคัญของบ้านเรา คือปี สี่สิบ ปี สี่สิบ บ้านเรามีวิกฤตอะไรฮะ ต้มยำกุ้ง ถูกต้อง ธุรกิจต้มยำกุ้งเกิดจากอะไรฮะ นะเราจะไปโทษพวกการเล่นค่าเงินของรัฐบาลที่ไปสู้ค่าเงินแล้วแพ้อย่างเดียว ในความเป็นจริงแล้ว การที่เราเกิดเกิดสภาพของวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยเหมือนสหรัฐอเมริกานะ สหรัฐอเมริกาความจริงเขาไม่ได้ไปสู้ค่าเงินเขาก็เกิดวิกฤตเศรษฐกิจเหมือนกัน ยุโรปกรีซครับไม่มีปัญญาสู้ค่าเงินหรอกก็เกิดวิกฤตเศรษฐกิจเหมือนกัน ในความเป็นจริงแล้วการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจโดยส่วนใหญ่เกิดเพราะหนี้ ของคนในประเทศใช่ไหมครับการสร้างหนี้และสถาบันทางการเงินก็ปล่อยให้คุณเกิดหนี้โดยที่ไม่ควบคุม ปัจจุบันคนจะมีบัตรเครดิตคนจะกู้เงินยากขึ้นกว่าเดิมนะ สมัยก่อนคนทำธุรกิจร้อยล้านครับ สามารถกู้เงินได้เป็นสี่ห้าร้อยล้านได้แบบแหลกลาน ซึ่งไม่ไม่รู้ทิศทางไม่รู้เหนือรู้ใต้คือรวยแล้วกู้เงินได้เยอะ ทำแค่นั้นก็ได้เงินละ แต่ปัจจุบันคุณจะกู้เงินสักทีครับ ขอ บี โอ ไอ ขอใครก็ตาม คุณต้องมีแผนธุรกิจไปโชว์เขานะ ไม่ใช่อยู่ดีๆไม่มีไอเดียครับ แต่พ่อตุงอยู่ตังแค่นี้กู้เงินได้ไม่ได้แล้วนะ ไม่เหมือนสมัยก่อน ลักษณะแบบนี้นะฮะ ดังนั้นเขารัดกลุ่มขึ้น สภาพของหนี้ที่มันจะเกิด แล้วก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นหนี้สูญก็จะมีอัตราที่ลดลง ลักษณะแบบนี้ครับ แม้ว่าเราจะเป็นคนโลจิสติกนะ แต่เราก็ต้องทราบเรื่องพวกนี้ไว้บ้าง ถัดมา โซเชียลคือสภาพสังคมครับ บ้านเราสภาพสังคมค่อนข้างนิ่ง นิ่ง นะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรทางด้านสังคมเยอะมากเท่าไหร่ ปัญหาที่มีอยู่ก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมครับ ปัญหาสังคมที่หนักมากที่สุดของบ้านเราคืออะไรฮะ คอร์รัปชัน คอร์รัปชันก็เป็นพฤติกรรมของคนอ่าก็ถือว่าเป็นปัญหาสังคมได้ แต่คอร์รัปชันยังไม่ใช่ปัญหาใหญ่ที่สุด คอร์รัปชันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วเจ็บปวด แต่ยังไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดนะถ้าบอกว่าปัญหาของบางคนที่นั่งหลับอยู่ข้างนายกคนนั้นก็ยังไม่ถือว่าใหญ่ที่สุดนะครับ <laughs> ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของเราคือปัญหาระดับรายได้ของประชาชนที่ติดกับดักรายได้ระดับปานกลางใช่ไหมครับ จริงๆเป็นคำพูดปลอบใจ จริงๆต้องบอกคนประเทศไทยรายได้ต่ำแต่เขาก็พูดเพื่อปลอบใจว่าระดับปานกลาง พอรายได้ระดับปานกลางครับ สิ่งที่เกิดคือเราบริโภคสินค้าที่เข้ามาจากต่างประเทศเยอะ เงินก็ไหลออก ในประเทศก็ไม่มีเงินในระบบที่จะใช้มากนัก เพราะเศรษฐกิจฝืดเคือง ก็ทำให้คุณภาพชีวิตของคนตกต่ำ เกิดปัญหาของสังคมตามมาเช่นจี้ปล้น กู้หนี้นอกระบบเหมือนเมื่อวานที่ออกข่าวสามมิตินะครับ มีคนมาปล่อยกู้นอกระบบเยอะขึ้นเยอะขึ้นอีกแล้ว เสร็จแล้วก็ตามทวงหนี้เกิดปัญหาการทำร้ายร่างกายอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย สุดท้ายเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยี บ้านเราไม่มีข้อนี้เช่นกัน สาเหตุเพราะว่าบ้านเราเป็นประเทศรับเทคโนโลยีมาใช้ เราซื้ออย่างเดียวครับ เราอยากได้ iPhone เราซื้อ iPhone อยากได้ Samsung เราซื้อ iPhone Samsung ผมก็ซื้อ เห็นไหมดังนั้นเราเป็นประเทศรับเทคโนโลยีเป็นหลัก ไม่ได้เป็นประเทศคิดเทคโนโลยี คิดถึงตัวอย่างที่ผมยกต้นชั่วโมงครับ คุณว่าบ้านเรามีใครคิดกระสวยส่งคนไปอยู่ดาวอังคารยัง ไม่มีแล้วครับ เรารอ เรารอเขาคิดได้ จริงไหมเราค่อยซื้อ สังเกตในต่างประเทศครับเขาคิดอะไรเขานำหน้าเราไปเยอะใช่ปะเช่นทางทหารครับเขาคิดเครื่องบินไปถึง F เท่าไหร่แล้วฮะ คุณผู้ชายติดตามเครื่องบินรบบ้างไหม เครื่องบิน F ของสหรัฐอเมริกาฮะ ไปถึง F ยี่สิบ กว่าแล้วนะฮะ แต่เครื่องบินที่นำมาขายในบ้านเราอยู่ที่ประมาณ เอฟ สิบสี่ ถึง เอฟ สิบหก ก็คือเขาเอาโละของเก่าเนี่ยมาขาย ดังนั้นเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่เราตามเขานะครับ ถ้าเขามีการพัฒนาเราก็เกาะเกี่ยวตามไป ทีนี้มาดูทางฝั่งนี้ครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคย เพราะอย่างที่เกริ่นว่าในหลายวิชาน่าจะทำ สวอตประกอบด้วยจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรค จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรค สี่คำนี้ต่างกันตรงนี้ฮะ แบ่งเป็นสองพวก พวกแรกคือจุดแข็งและจุดอ่อน พวกที่สองคือโอกาสกับอุปสรรค สองคำบนคือสิ่งที่ องค์กรหรือสิ่งที่เราต้องการวิเคราะห์ต้องมี และจุดแข็งทำให้องค์กรได้เปรียบ จุดอ่อนทำให้องค์กรเสียเปรียบ โอกาสและอุปสรรคเป็นสิ่งที่องค์กรต้องไม่มี แต่อยู่แวดล้อมองค์กรนั้น และเมื่อแตะโดนองค์กรโอกาสทำให้องค์กรได้เปรียบ อุปสรรคทำให้องค์กรเสียเปรียบ ต่างกันแค่ตรงนี้นะที่อาจารย์พูด แต่การวิเคราะห์โดยส่วนใหญ่มักจะเอาจุดแข็งกับโอกาสปนกัน จุดอ่อนกับอุปสรรคปนกัน เพราะเราลืมนึกไปว่า เอ๊ะ องค์กรมีเปล่าวะ นั่นคือสิ่งที่องค์กรเป็นหรือเปล่า ดังนั้นครับ เราลองมาดูกัน อยากให้เราลองวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคให้อาจารย์ฟังของ เอาง่ายๆ เซเว่นอีเลฟเว่น นะ เอาสาขาเนี่ย ตรงนี้เลย แยกวุ่นวาย เซเว่นอีเลฟเว่น ตรงแยกวุ่นวายนะ